มามื้อนี้มายามเบ็ดกับพี่ไอ้ซัก นี่มาส่องยามเบ็ดกันเนาะผ่านมิดบ่ได้มา เป็นจังไดพี่ไอ้ซักเบิ่งเบ็ดเฮาอื้อบ่แม่นปลาติดบ่พี่ไอ้โอ้ยแม่นแม่นแม่นเอาแล้ว
ติดครับติด
ปลาติดแล้วครับปลาติดแล้วโอ้ยปลายังเนาะพี่ไอ้
ปลากดปลากด
ปลากดครับมือนี่แต้มแรกเออลงมาหลังแรกก็หมานเลยครับมือสุดยอดเลยครับ นี่ปลากดงามๆสวยๆโอ้ตัวกำลังงามเนาะพี่อ่ะนี่แหละครับ หาอยู่หากินนำกัน เดี๋ยวเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับ เรื่องการหาอยู่หากินกดใส่ถุงก่อนหนึ่งตัว แต้มแรกนั่น เอ้ยยามกันไปเรื่อยๆก็ใส่น้ำห้องไปแล้วครับเมื่อคืนก็บอกบ่ค่อยเห็นห้องบรรยากาศห้องบันไดเนาะเดี๋ยวพาพายามเอาแข็งๆเลยแหละครับพี่ใหญ่ใส่เหยื่อไว้ก่อนก็จะเบิ่งหลังต่อไปมาเบิ่งกันไปเรื่อยๆป้าพี่ใหญ่เฮาลงไปเบิ่งเป็นคือว่าพี่ใหญ่เอ้าโดนอีกแล้วอืมเออปรากฏตัวนั้นปรากฏอีกแล้วอุ้ยโอ้สวย
งาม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 ้
โอ ยตัวกำลังงามเลยเนาะพี่ใหญ่เนาะยกขึ้นสูงเนี่ยเบ้ยนี่นี่นี่เบิ่งพี่น้องเอ้ยตัวปรากฏโอ้ตัวงามอีหลีหมานหมานหมานโอ้ยเรื่องหากินนี่พี่ใหญ่ซักนี่สุดยอดแล้วครับรับรองเลยนี่ใส่ถุงโอ้ยตัวงามตัวนี้ปรากฏอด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 เลยล่ะนี่ ตัวที่สองเนาะยามมาได้ทางหกหลังเลยครับ โดนปรากฏแล้วสองตัวโอ้ยเนี่ยอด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 สุดยอด ยกโซ่เนี่ยนี่สองแต้มสวยๆครับเหยื่อเหยื่อของเราที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นลูกปลาหมอครับ เอาลูกลูกปลาหมอมาใส่เดี๋ยวกอไว้ที่วิธีการเกาะเกาะเอ่อทางหลังมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวใส่ไว้คือเก่าใส่ขางคล้องครับ เป็นคล้องนี่จะเป็นคล้องแต่ก่อนก็เคยหว่านแหอยู่ สองแต้มสวยๆ ตุ่มย่ำแหละครับนี่เว้ย บอกได้เลยว่า อ้วนดีชิบหายปรากฏ ยอดเลยครับพี่น้อง ไปยามกันไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ก็เก็บหอยไปนำครับ หอยก็หลายหลาย เก็บได้ถุงหนึ่งละโอ้ ก็ได้ก้อย ก้อยหนึ่งละหอยนี่ ก้อยใส่ครับส้มตำก็ได้เนาะพี่อ้ายเนาะ ของแสบเลยล่ะนี่ครับเอาไปต้มแกะ โอ้ผักใส่ มะระขี้นกป่าครับเบิ่ง ยอดขึ้นนำต้นไม้ ยอดอ้วตัวเลยโอ้ เออสร้างมีผักใส่ปลาเนาะพี่อ้ายเนาะ เบิ่ง เครือ ใหญ่เลยครับนี่ โอ้ยไปออมใส่หนูใส่กบนี่ของแสบเลยครับ เออ ขึ้นงามเนาะ มีแต่ยอด เอาไปกินกับลาบปลานี่ก็แซ่บด้วยนี่ครับ ลาบปลาขาวเนี่ยนี่ ห่าวเลยยอดมันนี่โอ้ อืมเขาก็ใส่เหยื่อไว้เนาะหลังใด หลังใดหล่อนก็ใส่เหยื่อไว้ครับ กะมาฮอดบ้านกันแล้วครับ ไปยามมา เบ็ดสิบกว่าหลังนี่แหละครับสิบสามสิบสี่หลัง ยามเสร็จแล้วเนาะมาฮอดบ้านกัน เดี๋ยว พี่อาจจะเทผลงานออกให้ชม ก็ถือว่าหมานอยู่แหละครับ หาอยู่หากิน เบิ่งตัวนี้โอ้ตัวงาม เงียงมัน เกาะตะข่าย คมเด้อครับว่าเงียงปรากฏนี่ นี่ครับก็เป็นว่าได้ปรากฏสองตัวเนาะกำลังงาม อืมนี่แหละครับสุดยอดกับบักหอยอีกถุงหนึ่ง นี่ หอยอีกถุงหนึ่งเลย
ผมมานอนกูกันเอง
อืม เอ้ยปรากฏงามเลยครับปรากฏเหลือง มันมันๆกะคลิปนี้เนาะหาอยู่หากินกันไปนี่แหละครับ ตามบ้านเฮา อันนี้ก็เป็นผักบุ้งหน้าครับ โอ้ยผักบุ้งยอดถือฝนก็แตกงาม กะ จากนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผม ฝากผลงานนำแน่เด้อครับ ขอจบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ